สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับเมื่อคืนนี้ผมต้องขอโทษขออภัยพี่ๆนะครับมาแค่สายรูดในรอบเดียวก็คือในรอบลาว VIP นะครับเมื่อคืนนี้เข้าไปรูดที่0เนาะนะครับผลที่ออกในรอบ VIP ก็ 08510 นะครับส่วนรอบ ลาวสามัคคีแล้วก็ลาวสามัคคี VIP นั้นหลุดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะครับผม ก็สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับแนวทางตัวเลขนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับผมเนาะ สำหรับลาวสามัคคีนะครับพี่ๆผมได้ไปที่4นะครับ4แล้วก็8นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข4 42 46 49 84 86 89นะครับเม็ดเดียว842นะครับผม ตัวเน้นก็จะเป็นในที่42นะครับ49 89นะครับ ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับ ผมได้0แล้วก็4นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข0นะครับ42 43 45 02 03 05นะครับเม็ดเดียว403นะครับผม03นะครับ05 43นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนลาว VIP นะครับ ลาว VIP ผมได้ตัวเด่นเหมือนกับลาวสามัคคี VIP นะครับก็คือ0แล้วก็4นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข0นะครับผม01 05 08 41 45 48นะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่408นะครับผม อันนี้ลาว VIP นะครับ 08 นะครับผมแล้วก็ 01 48 นะครับ นี่เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางลาวรอบดึกเนาะลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ วันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับสัก3รอบก็แล้วกันนะครับผิดพลาดยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกนะครับเพราะผมก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับบางครั้งสูตรก็เดินดีบางครั้งสูตรก็หลุดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับแล้วก็ลืมเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่นะครับกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับเนาะกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคหรือว่ามีบ้านเก่าอยู่แล้วอยากเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้าน นะครับน้ำเต้าทองนะครับผมบ้านนี้ก็ ถือว่านะครับชื่อก็ปังแล้วนะครับน้ำเต้าทองนะครับก็เข้าไปสอบถามแอดมินดูก่อนได้นะครับชื่นชอบหรือไม่ชอบขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่ๆสมาชิกนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ